มีหาย
ไหวบ่น้องมัน เมื่อวานนี้ไปให้ขิงมื้อนี้มามันต้นมื้อนี้
เยอะมากๆเลย
งัดอ่าอยู่บ้านแล้วก็ไปงัดอยู่สวนต่อเนาะน้องมันเนาะอยู่สวนก็ยังบ่ได้งัดจากต้นเลย สวนมัน อยู่ให้ โอ้ขุดทิ่มมาแล้วนี่
น้องมันจะขุดที่แม่ ฉันอยากตึกไปเปียตันหอยเมียอะไรอะ
ได้ยินเสียงอยู่ หัวกิ๊กๆอยู่มันเสียงผู้ใด ไปเบิ่งดู
ว่าทำได้ใส่แห้งเลย
โอ้
น้องมันจะถึงใส่แห้งเลยบ่ได้ใส่แห้งเลย
พากันเฮ็ดหยังนี่ งัดมัน
ใส่แห้งออกแล้ว ง่ายๆนึงดอกมันเลย
เลิกจากสวนขิงก็มาหามันต่อเนาะน้องมันนี่โอ้มันขนาดเลย พี่เลิก
ตัวลองวะตัว
สุดยอดบนโต๊ะไปเฮ็ดบังดู
ลองวะ
พี่เลิกว่ามัน
บ่ปีนี้ยังบ่ทันได้ลองเฮ็ดก็
มาซอยเด้อเด้อเออซอยเด้อซอยน้องมันเด้อ
อันนี้มัน พังแล้ว
นี่มาซอยผู้ชายเรียกเด้อทุกคน
ซอยผู้สาวเฮ็ดเวียกก็ตัด เอาจัดไป
มาเห็นเฮ็ดเวียกยืดเบิ่งมันก็บ่คือได้เนาะ
ขุดก้อนมันโตยบ่ขุดนี่บ่ขึ้น นี่บ่เน่งเลย
ปอดิน ที่เรียกว่าดินแข็ง
ดินดินบ้านมันเป็นแบบนี้ เวลาอันฝนมาก็ฝนแท้อันเป็นขี้ตมแท้ขี้ตมว่าบัดแรงมาก็แรงแท้แรงว่า
เออ สันเอาน้ำมาหดก้อนเป็นจังซั่น
เอาไหนนุก็ไปตีเมืองนานค่ะ
อืม
ฮะ
ไหนนุก็ไปเมืองนานที่ไหนนุ
นี่ได้อยู่ไอ้
เรียกเธอจะมา
เด้ขึ้นแล้วเด้
กว่า
กูเลยมางัดบ่รู้มึงแข้งขาบักใหญ่ๆคือสิแห้งอยู่ดอก
เดี๋ยวได้มาเนาะ
ภาษา
มันก็จะ
มันว่าบุไดติ้ง
แต่บ่ได้ตีแต่ว่า
ที่สา
โอ้ได้อยู่เด้
มาแม่กูลี
เอาวันโตคือเฮ็ดง่ายแท้
มางัดมันมาไว้ ไปทางไหน
คนสร้างเห็ดเนาะ
โอ้มันโต <laughs> กำลังสิยองไว้เฮ็ดให้
ป้าน่าวายอ่ะ
ง่ายผัดเฮ็ดหักซ้ำโอ้ จัดไป บนแห้งเลย
ตกใจนี่ซะละ
โอ้ พี่ลึกเนาะดิน ดินแข็ง
แปลงจนได้
บ่ได้
ผู้ใดอยากมาเป็นลูกเขยมาแป้งจกให้เด้อเราว่ะเด้ มาเด้อผู้ใดอยากเป็นลูกเขยว้าย ขาดเสื้อขาด
ก็แต่มีเดียวตื่นเต้นแห้งฮะ
<laughs> อ่าบ่เป็นหยังคนเก่งคนเก่ง เสือกเลยเอ็นเดียวเฮ้ยเสือกเปื่อยล่ะ
แม่งคือคัด
เรียบร้อยเลย
เจ็บมากๆเลย <laughs> โอ้พี่คุณพี่คุณ
งัดอ่าอยู่บ้านแล้วก็ไปงัดอยู่สวนต่อเนาะน้องมันเนาะอยู่สวนก็ยังบ่ได้งัดจากต้นเลย สวนมัน อยู่ให้ โอ้ขุดทิ่มมาแล้วนี่
น้องมันจะขุดที่แม่ บ่ได้บ่ได้มันสิหัก
บ่อยากขึ้นเนาะวันตัวเนาะมันแข็งโพด
มันดินแข็งนะ
ฮะ
ใช่แหละนกกับพุทธกงตัวเฮียนกเรียนไทยในบัวรวยเป็นนานแล้ว
ปอบ่ตีกเลย
เออ โอ้
อ๋อ
ระวังเด้อถึงตากันเลย
โอ้ตัวนี้อาจจะใหญ่ละตัวนี้
คือสิหัวใหญ่เนาะคือสิหลายหัวเนาะ
คือสิหลายใจเดี๋ยวมาตามเบิ่ง
<laughs>
คือสีทางใหญ่ทางยาวเนาะวันโตเนาะ
อาจจะแม่น
ถึกใจน้องมัน
แต่พวกเราให้เนี่ยน่ะ
ต้นนั้นเด้น้องมัน คือสีทางใหญ่ทางยาวคือกันแล้วต้นนั้นหั่น บ่ขึ้นจากเทื่อเด้
ใส่วีซ่าที่สุดครับดีกว่า
อีกหน่อยหนึง
โอ้บ่ได้บ่ได้
จก จกมีปัญหาตลอดน้องมันนี่จกมีปัญหามีปัญหากับจก จกบ่อยากเฮ็ดเวียกหรือว่าคนบ่อยากเฮ็ดเนาะ
เมื่อวานนี้เจออยู่ให้ขิงมื้อนี้มาเจออยู่ให้มันต้นมื้อนี้
จกบ่อยากเฮ็ดหรือคนบ่อยากเฮ็ดวะ
โอ้พี่เรียกว่ามันดูมันขนาดเลย
ขุดอีกหน่อยหนึงมันโตย มันยังบ่ได้
บ่ยากบ่เศร้าเนาะเฮ็ดเวียกเนาะเขาเจ้าเฮ็ด เก่งขนาดเลย
ต้นใจเราแต่พาแล้วมันใจ ตั้งใจจะมองปุ่มฮะ
ก็สมพ่อแหล้วพ่อจากได้จากจังอยากได้ลูกเขยเนาะแนวเวียกหลาย
ปินจนตัวนะที่ต่อไปเตะ
เวียกหลายเวียกอยู่เฮือนก็หลายเวียกอยู่ไร่ก็มี เวียกอยู่ฟาร์มก็มี อยู่ทางเฮือนว่ามีแต่ผู้หญิง
งานเจ้าเองกันเลยมันทำมาเตะงานแต่ตองอ่ะเขาเจ้าเดิมดอกข้างนอกอันนี้เราพูดดอกใช่ไหม
แต่ว่ากลายเป็นมาให้กำลังใจ
ก่อนสินะ
โตมาลองมึงดู ป้าโทนี่ขนาดนี้เรางัดบ่ขึ้นนี่มันโตต้องไปเรียนวิชาใหม่ละ ปริญญาเอก
เป็นอะไรเนาะคนในใจเจ้าเอามางัดมันซอยค่อยเบิ่งดูแต่
เอามาสู้กันบ่ หน้าตาหยอกแค้นเรื่องเห็นมันนี่เขาบ่อยู่
<laughs> เฮ็ดเวียกแข่งกัดนี่เนาะเพิ่นตัวเนาะ
โอ้แปลง้
โอ หัวใหญ่ขนาดเลยเนาะ
เอาสั่งยินอุปกไอ
โอ้จับยกขึ้นมาด้วยฮะ
ก็เนี่ยอ่ะย่างแต่เราต้องปลังเนี่ยช่วงคนย่างหัวนี่จะอยู่นะ
อ้าวปริญญาเอกขุดมันบ่ได้จัง
ย่าง
ปริญญาโททำหัวซ้ำ
คุณพอแล้วน้องมันบอกว่าปริญญาเอก
โอ้อาโกตู
ขุดมันมาดึงขึ้นบ่ได้จักหัว
โอ้โห น้องนี่หนูจะไปโจมตัวนั้นไหมน่ะ กูเลยเอายกขึ้นมาถ่ายหัว
ฮะอู้โกตาเนี่ย
เอายกยก
เนาะ
เอายกถ่ายหัว
ฮ่านะโปเจ้ฮ่าตัวนั้นโปเจ้
นี่บอกมันปริญญาเอก
นั่นกุยเนาะกุยเนาะ
โอ้จบปริญญาเอกปลูกมัน
กุยเนาะกุย เอออีเนาะ
เออเอายกขึ้น
หวังกินไหมจุ้ย
อ่านี่ได้พี่ อ่าหนึ่งสองสาม
เอาน้องมันได้
โอเค
นี่
เอาน้องมันได้น้องมันกับสิท้าย
<laughs>
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆงั้นเธอเอาขึ้นเธอแล้วนะ เอาสู้ๆสู้ๆโอ้ย
เออ ก็ไปงัดบาดเดียวกันหักเลยล่ะนี่ นี่
ห้องห้องงัดเอาประเดียวเลยมันยากมันตอนนั้นมันพักนะ มันค่อยๆนะทีละบาททีละบาท
ของไว้บ่อนเดียว
ไปเห็นใบยอนๆให้เพื่อนได้งัดมันออกอยู่
<laughs> ใบยองยอ ความสำเร็จเนาะ
แม่นความสำเร็จ
ที่นี่นะ มันจะได้ฟังแต่นั้นแต่นะ
ว่าละสองประเทศ มันสิออกไปโดนแล้วนะนี่นะ
เสียงเสียงน้องเสียงแต่นะ
นี่
มันมันก็บ่บ่เสียทุนเด้อเด้ไอ้
เดียงดอย
เดียงดอย
ยังดอยมันฝรั่ง
เป็นห้อยใจยังงไปได้แต่สวยเนาะ
จันยังงงแล้วแม่แต่จันวิ่งแม่
เออ
ตัวน้าน้าน้าตอง
ส่วนอย่างนี้ต้องเปิดแก้วตั้งหน่อยเมียนะ
แต่เมียนจะปวดเก่ง
มันสำปะหลัง กิโลละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เนาะ บ่ฮอดบ่ฮอดสองบาทประมาณ ประมาณบาท
บาทหนึ่งโลร้อย
บาท ประมาณบาทบาทอ่าบาทหนึ่งกับเจ็ดสิบสตางค์ สองบาทมันอ่า พันสองร้อยเลยอันนี้บ่ฮอดพันสองเลย
เพื่ออยู่ตัวน้องเนี่ย
อันนี้พันหนึ่งร้อย
น้องตลกคู่ลูก เอ๊ะ
อ๋อมีคู่เด็ก
หรือว่ามันมีห้าแก้วบ่ <laughs> มีห้าแก้วบ่มันต้นนี่ ขุดอ้อมบักหลายๆแล้วก็ยังกับบตีกอยู่
พูดตัวเนี้ยโอ้ยที่ได้พูดแบบเดียวเจอหน้าเดียวก็เกิดที่นะ
โอ้
โอ้มันโป่งงัดแห้งโคตรงัด
บนโตได้ยินคำว่าอันงัดมันแล้วเอาป่ามาปิ้งนี่นะ
ดีใจเกินนะ
<laughs>
มันโป่งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทำอย่างเดียวบ่เป็นกระพัง
เสียได้ เสียได้กินป่าปิ้งได้เอาปิ้งเอาป่ามาปิ้งเลยงัดแห้งโพด
ดีใจเกินนะเนาะ
<laughs>
คันว่าจัง
เยอะนั่งอยู่อย่าไหว
พ่อน้องมันพ่อน้องมันบอกว่า
ไหวนั่งใหญ่
งัดมันแล้วล่ะเอาป่ามาปิ้งแล้ววะล่วงเอาป่ามาปิ้งแล้ววะ
อย่ามาหาไปนะเนาะ อู้พอกันเฮ็ดขึ้นรถใหญ่เนาะ
เฮ็ด มันเขาบ่ได้เนาะ <laughs> เฮ็ดปานนะเอารถเฮ็ดแต่ว่ามันเขาบ่ลกลกบ่เฮ็ด บ่ไปบ่มา
นี่เด้ตอนนี้เด้ได้นะ
แต่เขาไม่ได้ปัจจัยช่วย
พอทางงัดแล้วได้แล้ว
นะไว้น้องงัดบอก
พอทางงัดแล้วได้แล้ว เอามืองัดก็ยังได้นะนี่นะ โอ้อุตส่าห์ว่าสิโศกกองน้อยนึงว่าเพิ่นผัดบ่ตายเลยโอ้เอามืองัด
มื้อนี้หลังจากที่ว่าเลี้ยวมืออ่ะมือมันเนาะมืองานดองมือมัน ก็มาต่อที่งานงานมันงานงัดมัน
งัดมันต่อ
เว้ย ออกอยู่แล้ว
เด้ออกแล้วเด้
นี่
ออกมาแล้ว
แค่ ยังค้างอยู่นี้อยู่
บ่เฮ็ดดีค่ะ
เมื่อละ
เอามืองัดเอา
เอามืองัดเอา
อุตส่าห์ขึ้นมาคือเรื่อง
ตื่นๆหนึ่งเนาะหัวน้อยๆเนาะ
แก้ปัญหาโดยการบ่เอาไม้ใส่เลยเอาแต่ผ้าอย่างเดียว
โอ้โห
เอาง่ายใช่เนาะ
ลงง่ายเนาะ ถึงจังหวะมันลงง่ายอยู่
ไอ้ไอ้สับทึกเลยดิ
เออ ไหวบ่น้องมัด เมื่อวานนี้ไปให้ขิงมื้อนี้มามันต้นมื้อนี้ มื้อสิไปยังมื้อ
หิวตัวจะหอย
มื้ออื่นอ่อนอยู่เฮือน
มันอยู่อันสนามผมยังบ่ได้ลุกเลยเนาะ มันสิเจ้าน่ะ
ไปกับอีมันท่าน งันได้แต่สั้นตัว
โอ้งัดได้สามตัวละ
ตั้งต้นมาเป็นไข่
โอ้ดาวกุลีน้ำตอนนี้ในนู่มาแต่เอ๊ะ
มันมันมันงัดง่ายกว่าอยู่นี่หรอวะ
ไหนนู้วะ
อันบอนดินไทยให้ก็ง่ายอยู่แต่ดินบ่ไทยก็คือแบบนี้เป็นแบบนี้แหละ
เออ
บอนไทยมันเป็น
เออพอแล้ว
ง่ายแต่มัน
อืม
มันน้อย
อันและมันนะ
โอ้ย
อันสาวแต่กุลีอ่ะ
โอ้ยกุลีโอ้ยแล้ว
กุลีสาวแต่ไหนกุลี เว้นน้ำตองน่ะมันจึงอ้วน
เฮ้ยจะเอาไฟไหม ไป
ระวังซกเด้อ
กันซิมกูเลีย
ก็แต่กู
พนักงานหลายมื้อนี่
มือเมื่อวานไปคุกกิ้งวันนี้มาขุดมัน
เมื่อวานนี้ไปขุดขิงมื้อนี้มาขุดมันมื้อนี้
เพราะว่าเขาคิดใดๆเขาเจ้าก็เลือกมันอยู่แล้ว
อืม
เขาบ่ได้เลือกเขาก็เลือกมันอยู่แล้ว
บ่เลือกบ่เลือกบ่เลือกเฮานะ
เลิกมันบ่เลิกเฮา
<laughs>
แต่ว่าตอนเลี้ยงบ่ทันขึ้นไป เล่นขึ้นไปแล้ว เลี้ยงไปขึ้นไปแล้วก็ เป็นแนวคิดก็เลี้ยง
À, chăm bố mi hoa là chăm bố mà hoa nó bố xin cái gì
แล้วจะปูใจ
cái gọi á.
อืม
กระสามหมื่นกระสามสิบพันกระสามหมื่นหกขัน เอาแล้วห้าหมื่นเขาเจ้าเอิญอย่างเนื้อไรสะนะ
ห้าหมื่น
ห้าห้าสิบพันบะ
เออห้าสิบพัน
เออ แต่ถ้าเป็นสาววันผู้สาว น้อยหรือว่าสาววันมีวันเคยมีผัวละค่าดองห้าสิบพันเนาะ
อ้าวเราก็บ่เคยมีผัวได
เอาเรามีแล้วบ่แม่นติ
เราเป็นผู้สาวจริงๆได้
แม่นบ่ หลุดรอดมาได้ได้ได
คันที่ว่าก็เปรียบคล้ายๆกับรถมือนึงเราไปค้างซ่านนะ
<laughs> ได้ได้รถมือหนึ่งเราไปข้างศาล
เพราะว่าอันเคยผมนำคนนึงเราไปเรียมานํกันแล้วพอดีไปเข้าคุกพอดีออกมาแล้วคนนั้นบ่เอาลาแล้วก็เอาคนไปเก้าเลยเด้
เออ
ก็เป็นมือนึงค้างซ่านเลย
เราเราก็บ่ทันมีผู้มัดเพื่อนมีแต่
เออ
ผู้บ่าวผู้สาว
อ๋อแสดงว่าเป็นผัวผู้สาวกันซื่อๆเออกันยังกันยังกันยังพันมีผัวเนาะ
เป็นแฟนไปคุยกันฮะ
บ่
เออ
เคยมีผัว
เออ <laughs> เคยมีแต่
บ่อย่างว่าเราบ่เคยมีเพื่อนเรามีแต่แฟนเราเป็นผู้สาวจริงๆ
มีแต่คบกันซื่อๆเนาะ
ผู้ใดจะเอากันเรา
ไปที่มาแล้วไปเอากันก่อน
อืม แยกย้ายกันก่อน
ผู้ชายก็บ่เอาเมียปะ
ผู้ชายละบ่ท่าแต่ เออ
เออถ้าพวกมัน มีเอางานนั่นแหละ เอางานเอางานเรียนนะเขาเขาเขาตอบเดียวว่าเราอายุไปเนี่ยช่วยทางช่วยเอางานเรียนเรียนละเขาแต่พวกงานมีก็นะมีกัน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 ก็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 รอมันก็ก็ก็รอมีอันนี้
นั่นน่ะ
บุญนั่นนี่เขาตามมีห้าง
นั่นน่ะมาจะที่ไปแต่นี่แต่ตัวปิ้นแต่ก็น่ะ
ค่าดองสามหมื่นบาทเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ไปขอมา
ต้องต้องไว้แล้วนี่
มือวานนี่เนาะ
ต้องเที่ยวโนกันโนอีเราขาดที่โนกันโน
เอาน้องมั่นนี่จักจักจักพันน้องมั่นนี่
ต้อง พุ่น
ค่าดอกนี่
ระดับไหนนู้พุ่นจึงนงนะ
ร้อยร้อยบ่
ดินเขาว่ามือมือนี้เขาจะไปว่ากันค่าสินสอดค่าสินสอดอันนึงแล้วค่างานค่าดองอันนึงบ่หรือว่าไง
ค่าสินสอดกับค่าดองกันอันเดียวกัน
อันอยู่อยู่น้ำมันล่ะอยู่ตอนมือคอล่ะ
โอ้
แต่ผมว่าเราจ่ายจ่ายมือแต่งบ่หรือว่าจ่ายเมื่อไร
น้องมันเด้ น้องมันเด้ค่าดองเท่าไดไอ้เพิ่นถามนะ
ตกใจนะบ่
เอาแพงแม่ว่านะ
วันนี้ก็จะว่าปุ่นปี
มีเอาซะน้องมันว่า
มาว่าให้ฟรีบ่มีพยักเอานะ
ให้ฟรีบ่มีไผอยากเอาว่าซั่น
โอ้มีฟรีมาตอบก้องโคมาอุ้ยได้ไรหันจังก้องนะฮะจังก้องนะ
ถึกใจให้ฟรี
อารมณ์อารมณ์เตียมันทำเตียบ้านงานเตียล้านเตียล้านล้านนี่เขาไปหยอดจนย่านเด้งหาเด้งเตียล้านเด้งเตียล้านนะ
บ่ยินดีคืนมาว่าติ ค่าดอกน้ำมันกับพุ่นแหล้วแสนบาทพุ่นแหล้วค่าดอกน้ำมันน่ะ
อย่างไรได้แต่น่าสิก็อาจจะซ้ำตีเลย
เอ้หาเด้งเตียล้านหยอย่านเด้ง ตอนนี้ขนาดนี้ตอนนั้นก็นี่นี่ว่า
สิบหมื่น เนาะน้องมัน
ค่าดองน้องมัน
สิบหมื่น
ร้อยร้อยพัน เอาสิบพันเด้หมื่นหนึ่งเอิ้นสิบพันเด้แสนหนึ่งก็เอิ้นร้อยพัน
เงินห้าร้อยเงินห้าร้อยล้านกับทำห้าบาท
กับสิบหมื่นกับแสนหนึ่งเดี๋ยว
ก็เขียนก็
ค่าดองสิบหมื่น
เมื่อ ห้าล้านคำห้าบาท
งัวสองตัวทองสองบาท
เตเตเชียนกันเสียบ้านนั้น
จบอยู่กับมัน
เงินค่าดองของมันแม่นอันแสนหนึ่งคำสองบาทงัวสองโต ควายบ่เอาละ
ควายบ่าวไปกินงัวก็พอละงัวกับหมูพร้อมเด้
กล้วยนี่มันใหญ่โพดกินบ่เบิด
เอากุลีเนี่ยมาในตาแทบบอก ทางหัวแล้วเด้
มันนอนหลับ
ที่ห้างเหรอน่ะ
โอ้มาคือเป็นอันนั้น
มาสุพรรณ
เบิ่งดูกูรีปลุกเอามันดูฮะ บ่กัดเด้
เอามาหน่อยตัวเราจ้า
เอา บ่ลืมนะเป็นบ่ค่อยกวน
อีบัวแป้งตรงแม่มึงตั้ง
หาย
ยังน้อยละกูลีหิ้วคอหิ้วไปหิ้วมาแล้วหิ้วบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> มันใหญ่แล้วเนาะ
อาชีพลงมาต้น
ใหญ่ไวขนาดเลยมาข้าวตัวนี้ มุดเดียวนะ
บ่ไผ่พอจังเว้ยกล้องตัวไปโอ้ยหยังกันหลอนตัวที่หยังเนาะ
ตื่นแม่ นอนอะไรบัดนี้
ก็มีหลอนยามตั้ง
ลุกลุกลุก
สู้เนาะไม่ผ่านจ้ะ
เฮ็ดกูลีเสียดแล้วบัดนี้
กัน ที่ไต่ซะนะ
อ้าว
<laughs>
บ่กัน
คือเลยเนาะคือตายเลย
ใจลูก
น่ะน่ะ
โอ้นอนนั้นก็ยัง
เลยก็ที่ไต่
บ่เจ็บคอบ่ได้
เลยก็ไต่ให้ท่านไต่แล้วที่มานะ
เลยก็ไต่อย่าให้ไต่
ท่านมันก็น่ะ
ก็ไต่อย่าให้ไต่
อ๋อบุเจ้าเสียเสีย
เรียนแล้วนะ
อ่ะนะฮะ จบบ่นะ บุแก้มาจิปุมาจังจ้า
เอ๊ะ
คู่น่ะต้องจบ มันไม่
มันจังหัวลูกเสือจะไหนมาบางหัวก็ตั้งหัวจ้ะ นี่ก็ของเจ้ามันก็ฟังว่า ถ้าพวกนั้นไปกินจัดลองจัดลองจัดตั้งหรอนะ
ได้เราเนี่ยไปค่อยก่อน
จ้ะ แต่ว่าพวกเขาจะน่าจะมุกหลับ
เมียน
เฮาบ่แล้วเฮาเมื่อแล้วเด้เฮาเมื่อกวนแล้วเด้อเฮาอ่ะ
แต่ที่จะเนี่ยจะจนบ่
เมื่อไหร่ เราจะเก็บตัว
แต่ก็ยังฟัง ถ้ามาหลอมาหลอนี่แม่ดอยมันบ่อยู่เดียวเลยฮะ
เอามาเปล่า anh họ
โอเคกุลีเมื่อก็เด้อ
มีปะคุยแล้วปะเนี่ย
กุลี
ตอนที่จะเนี่ยจะจนตัว
อืม
หยวนเปี้ยว
ถึงว่าจะจะไม่ต้องปิ้งป้าอย่างจะจนมา
หยวนเปี้ยว บายบาย
ลงไปเปลี่ยนเครื่อง
บายบาย สบายดี สบายดีงามๆสบายดีงามๆ
ดี ถึงงานบ่ถึงงานบ่ถึงอ่ะผู้กองอันนี้
สบายดีงามๆเด้อ
กองก็ตัวกะ
ไปดี
เต้
<laughs>
หมอปูมามันโอ้ปูบ่
พี่ทางพี่สบายดีทางพี่
เต้
อ่ะสบายดีบายบาย
สบายดีจังโอ้ปูเต้ สบายดีจังโอ้ปูว่ะ
สบายดี
มาจะโอ้ปูก็ไม่น่าเลย
กุลีสบายดี สบายดีบายบาย
ถึงงานบ่
บ๊ายบายเนี่ย
บายบาย โอเคเมื่อก็เดินน้องมันเด้อ สิมาหาไหม ไปกลับเอา กลับก่อน
แต่ยังดอม ตัด ตัดคืนนี้ เออที่มือว่านั้นเอาให้มันได้สองสิบแล้วก็ มือ
นี่ กลับโรงเรียนหากเลิกแต่ หากเลิกโรงเรียน อันนี้เป็นบ้านของน้องมั่นนะพี่น้องเนาะ มั่นขนาดเลยน้องมั่นนี่พี่เลือก ดูมั่นขยันดีเลย ลูกสาวกกเนาะบ่ได้เข้าโรงเรียนเฮ็ดเวียก ซอยพ่อแม่ พ่อแม่บ่อยู่เฮ็ดก็เฮ็ดคนเดียวงอมๆพี่ลึกโอ้เก่งเก่งเก่ง